สวัสดีค่ะ ร้านม่านสวย SP คลองสี่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านไอดีไซน์ลำลูกกาคลองสามนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งผ้าม่านวอลเปเปอร์หมู่บ้านไอดีไซน์คลองสามลูกค้านะคะจัดราคาโปรโมชั่น วอลเปเปอร์ในราคาเหมาจ่าย ผ้าม่านราคาเหมาจ่าย ผ้าม่าน Dream Out กัน UV Protection นะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถซักทำความสะอาดได้สีสวยลายชัด มีผ้าโปร่งทุกชุดนะคะ ยกเว้นห้องนอนด้านหลัง ด้านหน้านะคะ ก่อนที่จะติดผ้าทึบเข้าไปนะคะ ผ้าเดิมเป็นสีโปร่งโล่ง แสบตานะคะ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็นผ้าม่านสีและลวดลายนะคะ เป็นลายสารสีเทา ดู modern ทันสมัยสบายตา ขั้นตอนการติดตั้งวอลเปเปอร์ค่ะ ทางร้านนะคะ ติดตั้งออกแบบตัดเย็บเองนะคะ ควบคุมดูแลงานทุกขั้นตอนโดยช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP คลองสี่นะคะ ขั้นตอนก่อนติดตั้งวอลเปเปอร์ค่ะ และผ้าม่านนะคะ ด้านล่างนะคะ สีผนังเดิมเป็นสีขาวครีม เราไม่ต้องเหม็นสีอีกต่อไปนะคะวอลเปเปอร์สามารถทำให้บ้านคุณสวย และดูอบอุ่นยิ่งขึ้นนะคะ วิธีและขั้นตอนการตัดเย็บนะคะ ตัดเย็บโดยช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้คำแนะนำและบริการหลังการขาย ส่งคืนพื้นที่ผ้าม่านวอลเปเปอร์ร้านม่านสวย SP ขอบคุณค่ะ